สวัสดีนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยกำลังคิดจะทำฝ้าด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับลองมาดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะมาแก้ปัญหารอยร้าวจากฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับที่ผมเคยได้ทำไว้นะครับมีทั้งรอยร้าวรอยยุบอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการแก้ปัญหากันว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างแล้วก็ใครจะทำเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหารอยร้าวหรือรอยยุบบริเวณรอยต่อของตัวฝ้าของเราเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับผมผมเลยได้ไปหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการซ่อมรอยร้าวนะครับของตัวสมาร์ทบอร์ดเนี่ยก็ได้ไปเจอกับคลิปนี้ครับเขาแนะนำวิธีการแก้ไขรอยร้าวนะครับระหว่างตัวสมาร์ทบอร์ดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของสิงห์มอร์ตาร์นะครับ Sealant Flex ราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับซึ่งผมก็ซื้อมาหนึ่งถังเลยหนึ่งถังเนี่ยจะมีขนาดห้ากิโลกรัมนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวถึงยี่สิบห้าเมตรนะครับสำหรับรอยต่อคุณสมบัตินะครับคือมีเนื้อที่ยืดหยุ่นสูงนะครับทนต่อแรงสั่นไหวบริเวณรอยต่อได้ดีนะครับฉาบลื่นนะครับแล้วก็เรียบเนียน รวมถึงสามารถใช้งานได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับตัวนี้ก็คือตัวสิงห์มอร์ตาร์ Sealant Flex นะครับรหัสของเขาก็คือ เอส เอส เอฟ หนึ่ง การใช้งานเนี่ยเราควรใช้งานร่วมกับตัวเทปผ้าดิบตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับตามร้านขายวัสดุก่อสร้างหรือว่าตามร้านค้าออนไลน์ก็มีขายนะครับ เริ่มต้นเลยสิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกคือการเปิดรอยแผลหรือว่าตรงรอยร้าวบริเวณรอยต่อของตัวฝ้าของเรานั่นเองนะครับซึ่งในงานนี้ผมก็เลือกใช้เป็นลูกหมูใส่ตัวใบตัดเพชรนะครับหรือใบตัดกระเบื้องก็ได้นะครับ กรีดลงไปนะครับหรือว่าตัดลงไปบริเวณรอยรอยที่มีการรอยแตกนะครับเพื่อเปิดให้มันมีช่องนะครับสำหรับที่จะใส่ตัวสิงเฟกเข้าไปใหม่นะครับ ความกว้างของช่องเนี่ยต้องอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงห้า มิลนะครับต้องไม่เกินนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยหลังจากทำการเปิดแผลใหม่เนี่ยก็อยู่ประมาณสักสามมิลนะครับไม่เกินนะครับ ก็ไล่เปิดรอยแผลเก่าให้หมดทุกตำแหน่งที่มีรอยร้าวนะครับแบบนี้เลยอันนี้เป็นวิธีการแรก หลังจากเราเปิดนะครับรอยแผลรอยร้าวต่างๆเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำถัดมาก็คือ หาอุปกรณ์นะครับที่จะทำการป้ายตัวสิงเฟกเนี่ยเข้าไปในตัวช่องว่างที่เราได้ทำการเปิดแผลไว้นะครับ หลังจากเปิดกระป๋องสิงเฟกออกมาเราก็จะเจอกับเป็นเนื้อครีมขาวๆแบบนี้ข้นๆเลยนะครับตัวนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปผสมอะไรอีกแล้วนะครับจากนั้นเราก็ใช้เกียงของเรานี่แหละครับตักตัวเนื้อของสิงเฟกออกมานะครับผมจะใช้เกียงสองอันนะ จากนั้นเราก็เอาตัว เนื้อของสิงเฟกเนี่ยนะป้ายไปบริเวณรอยต่อของตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดของเราที่เราได้มีการเจียนะครับรอยเก่าเนี่ยออกไปแล้วนะครับ พยายามให้เนื้อของสิงเฟกเนี่ยเข้าไปในร่องนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับก็คือใช้ตัวเกียงเนี่ยป้ายนะครับ ให้ตัวเนื้อของสิงเฟกเนี่ยเข้าไปในร่องนะครับ เราก็ป้ายไปทีละแนวนะครับ ไม่ต้องป้ายทีละเยอะนะครับสักแนวได้แนวหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวเทปผ้าดิบนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้เนี่ย ซึ่งมีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เอามาแปะ ตามแนวที่เราได้ป้ายตัวสิงเฟกไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทำการรีดนะครับ หรือกรีดตัว เทปผ้าดิบเนี่ยให้ติดกับตัวเนื้อของสิงเฟกเลย จากนั้นเราก็ไล่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนครบทุกแนว สำหรับตัวผลิตภัณฑ์ของสิงเฟกตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ จากที่ผมลองหาข้อมูลดูเนี่ย ตัวนี้เขาจะเอาจุดเด่นนะครับ ของตัวอะคริลิกกับตัว พี ยู หรือว่าโพลียูรีเทนเนี่ยมารวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทาสีทับได้นะครับ การขัดผิวได้ หรือว่าเรื่องของการยืดหยุ่นตัวที่สูงนะครับ ทนต่อแรงบิด แรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับ รวมถึงเรื่องของการทนความชื้นนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ สำหรับ ตัวสิงเฟกตัวนี้ นี่นะครับ หลังจากเราไล่ทำการนะครับ ใส่ตัวสิงเฟกเข้าไปในร่องนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเทปผ้าดิบไปจนครบทุกแนวแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยตัวเขาเนี่ยทิ้งไว้เลยนะครับ หนึ่งวันเต็มๆนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยมีการเซตตัวนะครับ แล้วก็ยึดติดกับตัวฝ้าหรือว่าบริเวณรอยต่อของเราเนี่ยได้แน่นนะครับ นี่นะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัว สิงเฟกนะครับ ที่เราได้ป้ายเข้าไปกับตัวเทปผ้าดิบนะครับ ที่เราได้แปะเข้าไปเนี่ยก็จะติดกับตัวรอยต่อที่เราได้ทำไว้แล้วทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีบางจุดจะมีบางส่วนยุบบ้างเล็กน้อยบริเวณรอยต่อนะครับ ตรงนี้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำต่อโดยการก็จะใช้ตัวเนื้อของสิงเฟกตัวเดิมนี่แหละครับ ป้ายลงไปนะครับที่บริเวณรอยเดิมของเราเลยนะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยเราจะป้ายให้มันนะครับ มีความหนาแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ กับรอยเดิมของเขานะครับ เพื่อเป็นการปิดรอยเก่าที่มันยังยุบตัวอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นการทำให้ตัวของตัวผ้าเทปต่างๆนะครับ ที่เราได้แปะไว้เนี่ยมีความยึดติดได้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้รอยต่อเนี่ย มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ การป้ายก็จะใช้เกียงนะผมก็จะใช้เป็นเกียงตัวเดิมนี่แหละครับ แล้วก็ไล่ป้าย ไปตามแนวเดิมเลยทุกแนวนะครับ ใช้วิธีการแบบนี้ เมื่อเราป้ายนะครับ ตัวเนื้อ ของสิงเฟกเข้าไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้นะครับ เหมือนเดิมอีกหนึ่งคืน หนึ่งวันนะครับ ประมาณหนึ่งวัน นี่ครับ ผ่านมาหนึ่งวันแล้วครับ สิ่งที่ทำถัดมาผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายนะครับ เป็นกระดาษทรายเบอร์ห้า เพื่อขัดผิวของตัวสิงเฟกนะครับ ที่เราได้ป้ายไปแล้วสองรอบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีบางจุดที่เป็นผิวขรุขระอยู่นะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ หรือบริเวณตรงกลางเนี่ย เราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ห้าเนี่ยขัดผิวให้เรียบเลยนะครับ เมื่อเราขัดผิวจนเรียบแล้วนะครับ ผมก็จะทำการสกิม ฉาบนะครับ บริเวณรอยต่อที่เราได้ทำไว้นะครับ ทั้งหมด ถัดมาเนี่ยเมื่อเรา skim ผิวนะครับบริเวณรอยต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีเนี้ยให้เราใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับในการขัดบริเวณของรอยต่อทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เน้นขัดนะครับบริเวณตรงขอบนะครับให้เรียบเนียนนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่จะทำให้เวลาทาสีไปแล้วนะครับ มันจะมองไม่เห็นเลยรอยต่อต่างๆ หรือว่าผิวต่างๆเนี่ยมันจะดูแบบกลมกลืนกันทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าผมก็จะเน้นขัดบริเวณบริเวณด้านข้างหรือรอยต่อนะครับ ในส่วนของบริเวณตัวผิวตรงกลางเนี่ยก็ต้องขัดให้เรียบด้วยนะ เพราะบางทีมันจะอาจจะมีรอยเส้นรอยผิวขรุขระอยู่ ตรงนี้เราก็ใช้กระดาษทรายนี่แหละครับ ในการขัดให้เรียบเลยครับ นี่นะครับ หลังจากเราขัดแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้ อันนี้ต้องบอกว่าการขัดเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเลยนะ เพราะว่ายิ่งถ้าต้องการเรียบเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาในการขัดนิดนึง ต้องให้ความใส่ใจในส่วนของตรงนี้นะ เพราะว่าทาสีไปแล้วเนี่ยเราจะมาขัดซ้ำอะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าต้องการความเรียบเนี่ยต้องตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีๆนะครับ ตรงไหนมันนูนอยู่ ตรงไหนมันเป็นสเต็ปอยู่ เราต้องขัดใหม่ให้เรียบนะครับ เมื่อขัดไปแล้วสิ่งที่เราต้องทำถัดมาก็แค่ทำการทาสีรองพื้นนะครับ สีกันด่างเนี่ยหนึ่งรอบหนึ่งเที่ยวเท่านั้น ถ้าใครมีสีเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าทาเฉพาะบริเวณรอยต่อก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใช้สีทาเนี่ยมันก็จะได้สีเดียวกับตัว ฝ้าอันเดิมเลยนะครับ แต่เนี้ยผมใช้สีอันใหม่นะ ผมอยากได้เป็นสีแบบโทนควันบุหรี่นิดนึงนะครับ ก็เลยไปซื้อสีใหม่มา ก็เลยต้องทาใหม่หมดนะครับ ก็จะลงสีจริงเนี่ยสองรอบนะครับ อันนี้จะเห็นว่าอันนี้เป็นการทารอบแรก เมื่อทารอบแรกกันไปแล้วนะฮะ นี่ผมจะเริ่มทารอบที่สองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าแค่เราทารอบแรกแล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาแห้งแล้วนะครับ สีมันก็จะดูใกล้เคียงกันแล้วนะ แต่พอทารอบที่สองไปเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวฝ้าของเรานะครับ มีความ เอ่อ เรียบเนียนแล้วก็สีเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ อย่างตรงนี้นะเนี่ยผมวันนี้เอามาให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณรอยต่อนะครับ จะเห็นว่าจะไม่มีรอยต่อเลยนะ ถ้าเรามองใกล้ๆ อาจจะนะครับมีรอยขอบข้างๆนะ ถ้าเราดูดีๆ เป็นรอยที่เราขัด ด้วยกระดาษทรายเนี่ย ไม่เรียบเนียนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยต่อ ที่ที่เราได้ทำการ ใช้สิงเฟกเนี่ยซ่อมไว้นะ แต่บริเวณด้านข้างนะครับ อาจจะมีรอยนิดนึง อันนี้เป็นรอยที่เราขัดยังไม่เรียบ ที่ผมขัดไม่เรียบนะครับ ก็ภาพรวมนะครับที่จะได้นะ ก็จะได้ออกมา นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยจะเห็นว่ารอย แตกรอยร้าวต่างๆเนี่ยหายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูการใช้ระยะ ยาวอีกทีนึงนะครับ แต่เบื้องต้นผมดูแล้วจากที่ทำเนี่ยน่าจะอยู่ทนนะครับ แล้วก็จะคิดว่าไม่น่าจะแตกแล้วนะครับ นี่นะครับจะได้เป็น ฝ้าที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็เวลามองขึ้นไปเนี่ยก็ทำให้ไม่รู้สึกรำคาญลูกตาแล้วพูดตรงๆเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกนะครับ นี่อันเนี้ยที่เป็นรอยเดิมนะครับ ที่มันเคยมีรอยแตกนะครับ แต่ถ้าเราดูนี่ครับจะไม่เห็นแล้วนะครับ อาจจะมีเป็นรอยของที่เราขัดไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ เป็นผิวขรุขระอยู่บ้างนะครับ แต่ดูภาพรวมนะบูดูจากไกลๆเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยนะครับ อาจจะมองเป็นแบบเป็นผืนเดียวกันไปทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นการมาแนะนำนะครับวิธีการ ซ่อมนะครับ ฝ้าแตกร้าวนะเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดแตกร้าวบริเวณรอยต่อนะครับ ที่ผมได้ทำไปตั้งแต่ต้นจนจบ เผื่อใครกำลังจะทำหรือว่ามีปัญหาลักษณะนี้เนี่ยลองเอาวิธีนี้ไปเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ ส่วนใครสนใจผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลเนี่ยไว้ให้ใน description หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ